เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่สามร้อยสี่ กฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ตอน แหสวรรค์ ครบขวบแล้วนะ เริ่มเดินต่อแต่ต่อแตะได้เลิกตั้งไข่ไม่เกาะกระแตเวียนฉันก็ยังไม่ได้ยินเสียงมันเอ้ออ้าสักแอะ เรียกไอ้กั้งเอ้ยมันก็หันนะรู้เรื่องทุกอย่างแต่มันไม่พูดสักทีเอาไงดีวะพ่อมัน เสียงน้าน้อยพูดขอความเห็นทิดโดผู้เป็นสามีทิดโดแกก็ให้ความเห็นว่าลูกสาวกับลูกเขยแกพ่อแม่ไอ้กั้งนั่นแหละเป็นคนรุ่นใหม่หัวสมัยใหม่เอะอะอะไรก็คิดแต่จะไปหาหมออย่างเดียวแต่ก็ยังหาเวลาไปกันไม่ได้สักทีเพราะติดทำงานกันทั้งคู่ ความหนักใจจึงมาตกอยู่กับสองตายาย เอาอย่างนี้นะแม่มัน คงต้องพึ่งวิธีโบราณโบราณกันแล้วล่ะนี่ก็ใกล้มืดผีเลิกตากผ้าอ้อมแล้วก้อนเมฆหัวฝนลอยต่ำฟ้ามืดครึ้มอีกสักครู่ฝนก็คงตกว่ะ กะว่าค่ำๆจะออกไปหาจับเขียด เอามาไว้ทงเบ็ดสักหน่อย ทิดโดพูดทิ้งท้ายแบบครึ่งๆกลางๆไว้ เพราะระแวดระวังภัยอันตรายจากงูเห่าตะขาบแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีกว่าการตะปบเขียดแบบเดิมๆคล้อยหลังไปพักเดียวทิดโดกลับมาพร้อมเขียดเต็มตะข้องวางแป๊กลงบนพื้นเรือน ออกคำสั่งให้น้าน้อยช่วยทอดเขียดกรอบๆให้แกกินแกล้มเหล้า และสำทับอีกว่าอย่าลืมเก็บไว้ทำธุระสำคัญวันพรุ่งนี้สักตัวหนึ่งล่ะ น้าน้อยรับคำตามนั้นและถามทิดโดด้วยความสงสัยว่า ค่ำนี้จะไม่ไปทงเบ็ดในนาแล้วหรือ คำตอบที่ได้ก็คือพรุ่งนี้ตาโดจะไปทอดแหหาปลาในคลองน้าน้อยตอบกลับว่า เออพ่อมัน เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากใส่บาตรพระที่เดินมาบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วน้าน้อยแกก็ไม่พูดพล่ามทำเพลง คว้าเขียดในตะข้องที่คัดไว้ตัวหนึ่งเดินไปหาไอ้กั้งหลานชายคนเดียวของแกที่กำลังนอนอุตุทันที ปลุกให้ตื่น พอลืมตาขึ้นงัวเงีย แกก็จับไอ้กั้งที่นั่งโงนเงนอยู่ให้นั่งบนตักแกในท่าตัวตรง น้าน้อยจับขาหลังของเจ้าเขียดตัวน้อยยกขึ้น ฟาดส่วนลำตัวและหัวเขียดไปที่ปากของไอ้กั้งเบาๆ เอาเคล็ดโบราณ ฟาดเบาสลายทีจนเขียดร้องแอบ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  แล้วจึงปล่อยเขียดให้กระโดดหนีไป นี่เป็นความเชื่อของคนไทยโบราณที่ว่าหากลูกหลานเดินเตาะแตะเตาะแตะ ได้แล้วแต่ว่าไม่ยอมพูดให้นำเอาเขียดเป็นๆมาฟาดตบปากเบาๆแล้วเด็กจะพูดเป็นต่อยหอยเลยทีเดียว ทิดโด่งเองก็ต้องสารวนหากิ่งไม้ใบไม้รังจอมปลวกเล็กๆที่มีดาดดื่นตามหัวคะนาเพื่อเตรียมนำลงไปวางสุมอ่อยปลาในคลองหน้าบ้าน ก่อนอื่นต้องดำน้ำลงไปก้นคลองเพื่อจัดการปรับพื้นที่ที่จะอ่อยเหยื่อใต้น้ำเสียก่อน เก็บเศษกิ่งไม้ท่อนไม้ที่คิดว่ามันจะค้ำตีนแหออกให้หมดแล้วจึงนำกิ่งไม้ใบไม้รังปลวกก้อนดินเหนียวคลุกรำข้าวที่ตระเตรียมไว้ลงไปวางกองสุมอยู่ตรงกึ่งกลางพื้นที่เป้าหมายและก็ซุ่มรอเวลาอยู่ ต่อมเม็ดพรายน้ำเล็กๆเริ่มผุดขึ้นจากจุดเป้าหมายแสดงว่ามีฝูงปลาเข้ามากินเหยื่อที่อ่อยไว้แล้วแหสีดำมุ่นคล้องสะพายข้อศอกขึ้นบ่าขวามือขวาจับจอมแหขดเชือกไว้ ส่วนมือซ้ายกำสายโซ่ที่ยึดตีนแหทิดโดแกนั่งยองๆอยู่ในท่าเตรียมพร้อมคะเนดูว่าจะมีฝูงปลาเข้ามาเยอะแล้วจึงลุกขึ้นยืนโน้มตัวเหวี่ยงแหอย่างสุดแรงออกไปยังจุดอ่อยเหยื่อทันที สิ่งสำคัญของการทอดแหซุ่ม หรือว่าแหสุ่มที่ชาวบ้านเรียกกันนั้น คือขนาดของแหต้องใหญ่ที่นิยมใช้ก็สิบสองศอกถุงตีนแหก็ต้องถ่วงด้วยโซ่ตะกัวเท่านั้นเพราะเมื่อเหวี่ยงออกไปตีนแหจะจมน้ำได้รวดเร็วไม่มีเสียงดังให้ปลาตื่นเหมือนโซ่เหล็ก การกดตีนแหให้จมก้อนดินก้นคลอง กันไม่ให้ปลาออกก็ต้องทำแบบฉับไวด้วยเช่นกัน การจับปลาในแหชนิดนี้ค่อนข้างเหนื่อยเพราะต้องออกกำลังเหวี่ยงแหซึ่งอาจจะไม่บานหรือว่าไม่ตรงจุดและต้องดำน้ำลงไปค่อยๆนำเอากิ่งไม้ใบไม้ออกจากผืนแหทีละน้อยทีละน้อยใช้ฝ่ามือคลำจับปลาทีละตัวในผืนแหใส่ตะข้องที่นำลงไปจนหมดทิ้งเวลาไว้ราวครึ่งชั่วโมงให้ปลาที่มุดโคลนอยู่ใต้ผืนแหผุดโผล่ขึ้นมาจึงค่อยๆดึงเชือกที่ผูกจอมแหสาวพื้นแหขึ้นมาจากน้ำช้าๆก็จะได้ปลาที่มุดดินโคลนอีก ปลาที่ได้ล้วนเป็นปลาเกล็ดทั้งสิ้น ก็ได้แก่พวกปลาตะเพียน ปลาสร้อย ปลากระแห ปลาเกล็ดดาว ปลานิล ปลาหนัง อย่างปลาดุกก็มีบ้าง ก็พอได้กินกัน แต่จำนวนปลาไม่พอที่จะนำไปขาย ต้องใช้วิธีอื่นร่วมด้วย บางวันเหมือนโชคจะเข้าข้าง มีฝูงลูกปลาชะโด ลำตัวมีเส้นสายสีดำสองเส้น สีขาวขั้นกลางเป็นทางยาวข้างลำตัว ตั้งแต่หัวจรดหาง ตัวยาวขนาดคืบ หลายร้อยตัว ลอยหัวผุดดำว่ายเล่นบนผิวน้ำ ฟองฟอด ล้อแสงตะวันวาววับ ต้องใช้เรือแตะ ก็คือเรือไม้พื้นบ้านดั้งเดิมของชาวอยุธยา พายออกไปกลางคลองเพื่อใช้ แหออกไปหว่าน ฝูงลูกปลาชะโดน้อยเหล่านั้น น้าน้อยทำหน้าที่คัดท้ายเรือแตะแบบเบาที่สุด ขยับปลายไม้พายพลิกซ้ายสลับขวา สะบัดเหมือนหางปลา ระวังไม่ให้พายไปกระทบกราบเรือ เคลื่อนที่บนผิวน้ำช้าๆ เข้าไปให้ใกล้ฝูงลูกปลาชะโด ทิดโดซึ่งยืนจังก้าทางขาถ่วงน้ำหนัก ให้หัวเรือสมดุล มือทั้งสองข้างกุมจอมแหและก็โซ่ตะกั่วตีนแหเตรียมพร้อม เมื่อได้จังหวะจึงหว่านแหให้บานคลุมฝูงลูกปลาชะโดทันที กะให้ถุงตีนแหหุบ แล้วค่อยๆดึงเชือกผูกจอมแห ยกกลุ่มแหขึ้นเรือ น้ำหนักปลาที่ได้แต่ละครั้ง หกสิบเจ็ดสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว ปลาเหล่านี้ชาวบ้านนิยมทำเป็นปลาเกลือ แบบไม่ขอดเกล็ด เพราะว่าเกล็ดมันละเอียดมาก การถนอมเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินนั้นจัดเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง แหจะต้อง ซักแล้วก็เก็บไว้ เก็บเศษไม้ให้ออกหมดทุกครั้ง ดึงจอมแหขึ้นยอดไม้ ใช้ไม้รวกยาววากว่าๆ ค้ำตีนแหทั้งสองข้าง ให้ตาแห ห่างออกจากกัน ตากลม ผึ่งแดด มองไกลๆก็คล้ายกังสดาล แขวนต่องแต่ง ยักย้ายล้อลม ผสมเสียงซอกแซกซอกแซกของโซ่ตะกรัว ชาวบ้านเรียกว่าตากแห ผีตากผ้าอ้อมน่ะ ใกล้ค่ำ แต่ถ้าแดดสายๆเรียกว่าผีตากแห แล้วก็อย่าผวนคำนี้นะ ตากแดดเที่ยงบ่าย แหก็จะกรอบแข็งไม่ทน การถักแหถนอมแหไว้ใช้ได้นานๆด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย เริ่มจากหาด้ายขาวที่มีคุณภาพ การถักแต่ละขั้นตอนต้องทำด้วยความประณีต เครื่องไม้เครื่องมือนั้นมีไม่กี่ชิ้น ต้องใช้ใจล้วนๆ อดทนบวกกับฝีมือ เริ่มถักขึ้นจอมแห เป็นวงฝ่ามือลอดด้าย ด้วยลวดลายถักสวยงาม ถักทิ้งด้ายเป็นขา ขาก็คือบ่วงขนาดไม้ปา ไว้ด้านละ สิบหกขา เพื่อถักขยายทีละสองตา เว้นระยะทิ้งเป็นช่วงๆ ถักขยายตาออกไปเรื่อยๆ จนสุดความยาว แปดศอก จึงสิ้นสุดการบานของแห จากนั้น จึงถักชายตีนแหต่อไปอีกให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกสี่ศอก เพื่อไม่ให้ตาขยายเพิ่มอีก ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อหว่านแหออกไปตีนแหจะรวบตัวเองในน้ำได้รวดเร็ว คัดชุนไม้หรือว่าชุนในมือ ทำหน้าที่เหมือนเข็มที่นำพาเส้นด้ายสีขาวเบอร์ต่างๆ เริ่มจากด้ายเบอร์สี่ถึงเบอร์เก้าตามแต่ต้องการ สอดดึงมัดไม้ปาหรือไม้ปานไม้ไผ่ที่เป็นแบบกำหนดขนาดตาแห ดึงมัดเป็นพันปมหมื่นปมในการถักแหหนึ่งปาก ไฟจากธูปไฟแช็กใช้สำหรับตัดเส้นด้ายทิ้งได้ สมาธิและสายตาที่ต้องเพ่งลอดผ่านแว่นตาสายตายาว บวกระยะต่างๆทุกอย่างทำงานสัมพันธ์กัน สมัยก่อนจะเห็นการถักแหตามใต้ถุนเรือนชาน โรงนา ชายคากระท่อม แต่ปัจจุบันนี้จะพบเห็นได้ตามวินมอเตอร์ไซค์ ศาลาริมทางหรือว่าใต้ร่มไม้ริมถนนทางหลวงสายต่างๆ มีเปลยวนเศษผ้าหลากสี แขวนขายคู่กับแห มีทั้งแหถักมือและก็แหด้ายไนล่อนที่ทอมาจากโรงงาน ถักไปขายไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ราคาเริ่มต้นหลักพันบาท เมื่อได้แหมาหนึ่งปากติดโซ่ตะกั่วที่ตีนแห ดึงหนวดด้ายทำถุงตีนแหเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงการถนอมเส้นด้ายที่ใช้ถักแห คนโบราณมีวิธีการย้อมแหแบบธรรมชาติก็คือใช้เปลือกไม้แล้วก็ผลของต้นไม้บางชนิด เช่นเปลือกไม้ประดู่ นำมาต้มในน้ำเดือดจนได้น้ำต้มออกเป็นสีแดง พักไว้จนคลายร้อน นำแหที่ถักแล้วแช่หมักทิ้งไว้ครึ่งวัน แล้วนำไปขยำขี้โคลนทิ้งไว้อีก สองสาม ชั่วโมง จะได้แหสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ ตะยมพ่อตาที่โดเล่าว่า แกชอบใช้ลูกตะโกนามาย้อมสีแหของแก เพราะขั้นตอนไม่ยุ่งยาก สีติดทนนานแล้วก็คงทน ลูกตะโกนาก็หาเก็บได้ง่ายในละแวกบ้าน และที่สำคัญคืออิ่มท้องอีกด้วย ไหลทางของถนนเลียบริมบึงคลองระพีพัฒน์จากอำเภอภาชีจนสุดทางที่เขื่อนพระรามหกอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมัยก่อนก็จะมีต้นตะโกนาต้นเล็กต้นใหญ่ต้นดำปี๊ดใบเขียวเข้มลูกสีเหลืองสีเข้มขึ้นเองตามธรรมชาติเต็มไปหมด ปัจจุบันเริ่มมีน้อยลงชาวบ้านที่อำเภอท่าเรือนิยมขุดต้นตะโกต้นเล็กๆตอคดสวยๆไปทำต้นตะโกดัดหรือที่เรียกว่าบอนไซขายเป็นไม้ประดับ รสชาติเนื้อลูกตะโกนาสุกนั้นตะยมบอกว่าอร่อยมากหวานหอมกว่าลูกพลับ ขั้วก็มีฝาครอบสีเขียวรูปสี่เหลี่ยมเนื้อในก็คล้ายกับลูกจันทร์แต่ถ้าลูกตะโกนาดิบต้องมีกรรมวิธียุ่งยากอีกนิดเรียกว่าการทำ ลูกตะโกสะ ลูกตะโกนาจะเก็บมาได้ครั้งละมากๆเหลือจากย้อมแหแล้วก็ทำลูกตะโกสะไว้กินกัน การทำนั้นไม่ยากแต่ต้องใช้เวลาเหมือนหมาเฝ้าปลากระป๋องนั่นแหละ ตะยมแกว่าอย่างนั้นนะ ถ่านไม้กองสุมไว้ให้แดงจนเปลวมอดเริ่มมีขี้เถ้าก็นำลูกตะโกนาดิบเทสุมลงไปในกองขี้เถ้าไฟนั้นหาแผ่นสังกะสีเก่าปิดคลุมหรือว่าเอาถ่านทิ้งไว้ให้ระอุสักสองสามวัน ผิวเปลือกตะโกนาจะตายนึ่งเนื้อในจะสุกแล้วก็แกะกินเนื้อในอร่อยกว่ากินลูกสุกนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่สรรหาของกินในท้องถิ่นโดยแท้ ลูกตะโกดิบหรือว่าลูกมะเกลือดิบตำให้แหลกพอแยกคั้นน้ำได้ นำแหทั้งปากหมักแช่ไว้หนึ่งคืนลูกตะโกดิบจะให้สีแดงเข้มเกือบเป็นสีน้ำตาลไหม สูตรตะยมไม่ต้องหมักโคลนส่วนลูกมะเกลือจะให้ดำสนิท เติมเกลือเม็ดหรือว่าเกลือทะเลลงไปเพื่อให้เนื้อได้ติดสีดำดีขึ้น นั่งกุมจอมแหกำโซ่ตะกัวซุ่มอยู่บนฝั่งช่างแสนเมื่อย ยืนจังก้าบนหัวเรือแตะรอปลาขึ้นเล่นฟองหายใจนานๆเข้าก็กลัวน่าจะมืดตกน้ำตกท่าไปทิดโดก็ยังพอมีอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องนั่งยองๆหรือว่ายืนให้เมื่อยนั่นก็คือการนอนใช้แหจับปลาแบบไม่ต้องหว่านไม่ต้องทอดปูเสื่อนอนกระดิกปลายนิ้วกระตุกเชือก ก็จะได้ปลาเป็นจำนวนมาก การจับโดยวิธีนี้ต้องเตรียมการกันหลายวันหน่อย เริ่มจากนำเมล็ดข้าวเปลือกไปแช่น้ำให้รากมันงอกแช่ต่อจนรากเน่ายิ่งมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวๆด้วยยิ่งดีดินเหนียวปั้นเป็นลูกกลมๆคลุกรำข้าว กิ่งไม้ใบไม้ถ้าเป็นกิ่งใบสลอดสดด้วยยิ่งใช้ได้ผล เพราะปลาตะเพียนชอบนำลงไปวางสุมเป็นเหยื่ออ่อยปลาบริเวณพื้นดินก้นคลอง การเตรียมพื้นหน้าดินก้นคลองนั้นกินเวลาค่อนข้างมาก บางครั้งต้องเตรียมกันเนิ่นๆขุดปรับหน้าดินพื้นก้นคลองกันตั้งแต่ช่วงน้ำน้อยเช่นในคลองระพีพัฒน์ที่เป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่น้ำไหลแรงเมื่อถึงช่วงน้ำลดลงมากๆหรือว่าปิดประตูเขื่อนชาวบ้านจะหาทำเลขุดพื้นดินก้นคลองติดชายตลิ่งลงไปเป็นแอ่งวงกลมลึกครึ่งเมตรขนาดกว้างเท่าแหที่จะใช้เตรียมไว้ก่อนหรือถ้าเป็นคลองชลประทานก็จะต้องลงไปกวาดโกยดินเลนออกให้หมดจนถึงพื้นหน้าดินแข็งเหมือนกัน หลักไม้รวกเมื่อปักลงบนพื้นก้นคลอง ตรงพื้นที่ที่เตรียมไว้สูงพ้นน้ำประมาณหนึ่งเมตรใช้ทั้งหมดสิบสองหลักปักเป็นรูปวงกลมแบ่งระยะแต่ละหลักให้เท่ากันพอดี เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมก็จะต้องเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของแหที่ใช้ขนาดที่นิยมกันก็คือสิบสองศอก ถักต่อชายตีนแหเดิมออกไปอีกหกศอกรวมเป็นสิบแปดศอกผูกโซ่ตะกั่วตีนแหตามปกติ แหป่าขนาดนี้ไม่ได้ใช้หว่านหรือว่าใช้ทอดเพราะว่ามันใหญ่เกินไป ที่หลักไม้รวกวัดจากพื้นผิวน้ำขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนติเมตรทำตำหนิไว้ ใช้เส้นลวดมัดตรงจุดตำหนินั้นให้แน่นหมุนทำเป็นห่วงเล็กๆขนาดเท่ากับเหรียญบาทตั้งไว้สิบสองหลัก จากนั้น เตรียมเส้นเชือกไนล่อนสองเส้นขนาดเท่าก้านไม้ขีดไฟความยาวเชือกแต่ละเส้นก็เท่ากับรอบวงของแห นำปิ่นไม้ไผ่ยาวสองนิ้วที่จะใช้เป็นลูกสลักสิบสองอันที่เหลาเตรียมไว้เรียบร้อยผูกที่ปลายเชือกแต่ละเส้นเว้นระยะให้เท่ากับระยะของไม้รวกที่ปักไว้ในน้ำ ผูกถัดระยะกันขึ้นมาหกอัน ทุกขั้นตอนดูยุ่งยากพอๆกับการติดตั้งยอยกชายคลองแต่ก็เป็นการทำงานครั้งเดียวที่ใช้ได้ตลอดหากทำเลนั้นดีเมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างตระเตรียมเรียบร้อยดีแล้วพื้นแหขนาดใหญ่บนเรือแตะก็จะค่อยๆถูกกางเหนือผิวน้ำทันที ชายตีนแหที่ติดโซ่ตะกั่วจะถูกห่วงลวด ที่มัดติดไว้กับหลักไม้รวกในขั้นตอนแรกสอดผ่านทะลุตาแห ขัดด้วยแท่งปิ่นไม้ไผ่ผูกติดเชือกสองด้านด้านละหกจุด เป็นวงกลมตามรูปแห เมื่อขัดปิ่นไม้ไผ่ที่ตาแหจนครบสิบสองหลักแล้วผืนแหจะตึงพอดีเหนือผิวน้ำห้าเซนติเมตรจากนั้นก็จะต้องทำการอ่อยเหยื่อโดยนำเหยื่อลงไปสุมเป็นกองไว้ที่พื้นก้นคลองที่แข็งใต้พื้นแหที่กางไว้ กะให้อยู่ตรงบริเวณจอมแหซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางปลายเส้นเชือก ที่ใช้ดึงปิ่นไม้ไผ่ทั้งสองเส้นถูกโยงขึ้นมาบนชายฝั่งในลักษณะเตรียมพร้อม ทิดโดก็แค่นั่งดูดยาเส้นยามวนด้วยกลีบบัวหลวงแห้ง หมุนมวนยาสูบอัดควันฉุยรอเวลาเมื่อเห็นต่อมเม็ดพรายน้ำปุดๆตรงจุดที่อ่อยเหยื่อไว้เพิ่มมากขึ้น เมื่อกะว่าได้จังหวะก็ดึงเชือกไนล่อนทั้งสองเส้นพร้อมๆกันกระตุกปิ่นไม้ไผ่ให้สลักทั้งหมดหลุดห่วงอย่างรวดเร็วแหพื้นใหญ่ก็หล่นตกลงพร้อมกันทุกด้านคลุมฝูงปลาที่กำลังกินเหยื่อใต้น้ำทันที รอเวลาชั่วมวนยาเส้นหมดควันค่อยๆดำน้ำลงไปดึงเหยื่ออ่อยออกจากแหดึงเชือกผูกจอมแห ยกปลาขึ้นกราบเรือ แกะปลาจากแหใส่ตะข้องที่ลอยน้ำไว้ ในหนึ่งวันทำได้หลายครั้งได้ปลาครั้งละมากๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเกล็ดขาวต่างๆการจับปลาแบบดั้งเดิมนี้จะทำกันในช่วงที่น้ำหลากหรือว่าน้ำในคลองขึ้น ช่วงปลายฤดูฝนที่เรียกว่าน้ำขุ่นเพราะจะมีฝูงปลาจำนวนมากที่มากับน้ำและมักทำในบริเวณร่มไม้ชายคลองฝูงปลาจะพากันเข้ามาหลบแดดหากน้ำน้อยหรือว่าน้ำใส จะไม่ได้ผล ภูมิปัญญาการจับปลาแบบนี้ชาวอยุธยาเรียกว่าการจับปลาแบบใช้แหสวรรค์ ตีโป่งผมบนหัวเป็นกระจังจียอนสวยเชียวนะแม่เอง จะไปช่วยงานที่ไหนกันล่ะ ทิดโดถามเมียด้วยความสงสัย ฉันจะพายเรือไปผูกข้อมือหลานสาวที่วังน้อยน่ะอ้าว นี่พ่อเองลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้เออ วานช่วยหยิบแหมาให้ฉันหน่อยสิ น้าน้อยตอบทิดโดพร้อมขยับฝ่ามือปรับทรงผมออกคำสั่งไหว้วาน เจอแหสวรรค์ก็พายหลบๆหน่อยนะ เดี๋ยวแหจะพันหัวเข้า ขยันหาปลาเชียวนะแม่เองเอาเอาได้แล้ว ดีนะว่าเมื่อวานนี่พ่อตากลมไว้จนแห้ง ทิดโดพูดพร้อมกับยื่นแหตาถี่ในมือให้น้าน้อยปากหนึ่ง น้าน้อยไม่ยื่นมือรับซ้ำค้อนตาเขียวใส่ทิดโดอีกกระแทกเสียงฉุนจัดชนิดควันออกหู นี่พ่อเองจะบ้าเหรอเอาแหสวรรค์วิมานอะไรมาให้ฉันฮะฉันจะเอาแหคลุมผมตรงหน้ากระจกที่เคยใช้น่ะ แหม ให้มันได้อย่างนี้สิผัวฉันปฏิโท ก็โง่อย่างเงี้ย โปรดติดตามเรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปาชุดที่สามร้อยห้าในคลิปต่อไป